สวัสดีครับพี่น้อง พ่อสมชายคุณสีสองชาแนลนะครับ วันนี้มาดูวัดถ้ำเจริญนะครับวัดถ้ำสีชมพูนะครับ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ พี่น้อง มาดูบางสร้างพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับองค์ใหญ่ที่สุดนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ย ดูนะครับพี่น้อง ใครมีกำลังศรัทธาก็มาสร้างชมสร้างได้ที่วัดถ้ำเจริญ วัดถ้ำสีชมพูนะครับ ช่างเลยหลวงพี่เป็นช่างเองนะครับ พี่เป็นช่างเองเลยครับ หัวช่างครับ ต้นศักดิ์สิทธิ์ต้นโพ ตรัสรู้ ต้น จันพาจันแดง ต้นสาระก็มีครับอันนี้ต้นสาระครับเห็นไหม สาระครับต้นสาระครับต้นเล็กครับ ต้นไทร ที่พี่น้องดูหลังพระพุทธสามองค์เห็นไหมเห็นไหม อนันตนาคราชมาด้วย <laughs> นู่นเห็นไหมนู่น โอ้เรานี่อนันตนาคราชจิตวิญญาณ มหาตาสีสโทนี่ราศีปฐม จริงๆ หลวงพระเจ้าปางเปิดโลกใหญ่ที่สุดนะครับ ในเขตนี้นะครับ ลุ่มแม่น้ำโขง ลุ่มแม่น้ำโขง โอ้ ครับโอ้หัวหน้าช่างนะครับท่าน หัวหน้าช่างหลวงพี่พระธรรมเองนะพระธรรมของแท้ครับ <laughs> นี่คือพระธรรมของแท้ครับ ขออนุญาตนะครับถ่ายนี่ได้เลยนะครับ โอ้มาดูครับปางพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ เปิดสามแดนโลกธาตุนะครับ ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำเขตนี้นะครับ ช่างเนี่ยครับหลวงพี่จัดการเองครับหัวหน้าช่าง <laughs> กับผู้ช่วยช่างครับ ใครมีศรัทธาก็มาช่วยนะครับกำลังศรัทธานะครับ มาถึงที่เลยครับวัดธรรมเจริญวัดธรรมสีชมพูครับ อำเภอโซ่พิสัยนะครับ ศรัทธาก็ร่วมสร้างครับ ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำสงครามครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกริ่งกระดิ่งให้ช่องพ่อสมชายคุณสีสองชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ มีสาระ เรื่องบุญงานกุศล สิ่งที่ดีๆ ครับ ช่องพ่อสมชายคุณสีสองชาแนลนะครับ ขอเพื่อนๆ ชาวยูทูบอยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดที่สิ่งดีมีประโยชน์ต่อตนเองและหมู่ <coughs> ตนเองและเพื่อนบ้านและประเทศชาติและส่วนรวมโลก ไปสมมุ่งมาดปรารถนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ พ่อสมชายคุณสีสองชาแนลนะครับ